ชีวิตจริงเราก็มีกะเพรานะ กะเพราแมงลัก ผักอะไรเนี่ยใบชะพู ใบบัวบก กะเพรางามงามเลย กะเพรามะเขือเพิ่งออกดอก แมงลัก ตะไคร้ พริก พริกดกมาก ดกเวอร์ ดกจริงๆ พริก อันนี้เป็นมะระขี้นกนะ มะระขี้นกกับตำลึง เป็นองุ่น สวนในเรือนกระจก นี่ต้นพริก พริกกะเพรา